สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับปอนนะคะ แนะนำรถเข้ามาใหม่นะ ใครที่กำลังมองหา สี่ ประตูเกียร์ออโต้อยู่นำเสนอคันนี้เลยนะ เลขไมล์แค่ แปดหมื่นหนึ่งพัน นะพี่นะ ได้เป็นในส่วนของ Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus นะ สีขาวนะพี่นะ สี่ ประตู เลขไมล์เพียง แปดหมื่นหนึ่งพัน นะพี่นะ ใครสนใจนะพี่นะ เข้ามาชมรถหรือทดลองขับได้เลยนะพี่ๆนะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เป็นรถปี สิบเก้า นะพี่นะ คันนี้ถือว่าเป็นรถยอดนิยมเลยพี่ แล้วได้ในส่วนของสีขาวด้วยนะพี่นะ ซึ่งปกติของเรานะจะเป็นสีเทานะซะส่วนใหญ่ แต่นี้มีสีขาวเข้ามาพี่ๆแล้วนะ ไม่ว่าพี่ๆจะอยู่จังหวัดไหนนะ ก็สามารถจัดไฟแนนซ์กับเราได้เลยนะพี่นะ และดูบอกเลยนะพี่นะ สีเดิม เหลี่ยมรถคมชัดนะพี่นะ คันนี้เลย และได้เลขไมล์เพียง แปดหมื่นหนึ่งพัน พี่ หาได้ที่ไหนนะพี่นะ หาได้ที่ทออโต้นะคะพี่นะ รับประกันแน่นอนไม่กอไมล์นะพี่นะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำนะ หากตรวจพบเจอนะพี่นะว่ามีชนหนักหรือพลิกคว่ำมาหรือผ่าเครื่องมานะพี่นะ เอารถมาคืนได้เลย เราคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเพราะมันไม่มีแน่นอนนะ ด้านในเป็นในส่วนของเบาะผ้านะพี่นะ มีในส่วนของหน้าจอมาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ และเลขไมล์บอกเลยว่า แปดหมื่นหนึ่งพัน จริงๆนะพี่นะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์แท้ๆกันเลยนะ ให้ดูเลขไมล์กันแท้ๆเลยนะพี่นะ อ่ะ แป๊บหนึ่งอ่า ให้ดูเลขไมล์กันแท้ๆเลยนะพี่นะ หน้าจอนะ การใช้งานปกตินะพี่นะ เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะพี่นะ เห็นไหม เลขไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบเก้า กิโลนะคะ การใช้งานในรถปี สิบเก้า นะ มีในส่วนของเกียร์ออโต้นะ Eco Mode Power Mode มีมาให้ครบ แอร์เป็นในส่วนของ Analog นะพี่นะ คันนี้นะ และมีหน้าจอมาให้เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะพี่นะ และมีในส่วนของช่อง บอกเวลานะพี่นะ เป็นแบบดิจิตอลมาให้เรียบร้อยเลย และดูในส่วนของเบาะผ้านะพี่นะ เบาะผ้าไม่มีรอยฉีกขาดหรือตะเข็บ แตกนะคะ หรือเส้นด้ายหลุดนะ เบาะนี้บอกเลยว่าตึงๆนะ การใช้งานถือว่าน้อยมากเลยนะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะพี่นะ สี่ประตูเกียร์ออโต้นะพี่นะ คันนี้เข้ามาให้พี่ๆแล้วนะพี่นะ เข้ามาให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วนะพี่นะ สองจุดสี่ E Plus นะ คันนี้รถปี สิบเก้า เลขไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน นะพี่นะ ด้านหน้านะ ในส่วนของโคมไฟเป็นโปรเจคเตอร์ มี Daytime แบบ แอล อี ดี นะ เรียงเม็ดแบบสวยๆนะ และมีไฟตัดหมอกมาให้พี่ๆแล้วนะ อ่า พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดี พี่ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ปลายๆนะพี่นะ ผ่อนอยู่ เก้าพัน ปลายๆนะพี่นะ อยู่จังหวัดไหนก็ออกรถกับเราได้ ขอให้พี่มีเครดิตดี เครดิตปกติใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะ ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะพี่นะ กระบะ Revo สองจุดสี่ E Plus นะพี่นะ รถปี สิบเก้า เลขไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน นะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีออกรถศูนย์บาท ไม่มีค่าใช้จ่ายในการออกรถนะพี่นะ สนใจทดลองขับหรือชมรถได้ ติดต่อปอน ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ ห้า หก เก้า เก้า